สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือว่าสทป.จัดพิธีส่งมอบยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด แบบ วี เอ็น วัน ที่บังคับการให้กับกองทัพบกนะครับ โดยศูนย์การทหารม้านำไปทดสอบทดลองใช้งาน ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากพลเอกพอพลมณีรินทร์ท่านเป็นประธานกรรมการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเป็นประธานในพิธีและร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ครับ อีกท่านก็คือพลเอกชูชาติบัวขาวผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือสทป.เป็นผู้ส่งมอบให้กับพลตรีจิรวัฒน์นาครัตน์ผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าพร้อมด้วยคณะผู้บริหารของสทป.และกองทัพบกเข้าร่วมแสดงความยินดีณศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีครับ ไปดูยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด แบบ วี เอ็น วัน ที่บังคับการกันสักนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นผลผลิตที่เกิดจากการร่วมวิจัยแล้วก็พัฒนาระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศและก็กองทัพบก ซึ่งได้ดำเนินการภายใต้บันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาร่วมยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด แบบ วี เอ็น วัน ที่บังคับการในครั้งนี้ครับ โดยทางสทป.ได้นำเอาองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญในการวิจัยและพัฒนาต้นแบบเทคโนโลยีป้องกันประเทศขั้นสูงมาร่วมวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนได้มาซึ่งยานเกราะล้อยางที่มีคุณลักษณะตรงตามความต้องการของหน่วยใช้งานจริงในพื้นที่ โดยยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด แบบ วี เอ็น วัน ที่บังคับการนี้นะครับ เรียกว่ามีความคล่องตัวในการเคลื่อนที่มีอำนาจในการยิง โดยทำการติดตั้งระบบอาวุธขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร มีเกราะป้องกันกระสุนและแรงระเบิด ช่วยปกป้องทหารราบที่อยู่ภายในยานเกราะล้อยางให้ปลอดภัย แล้วก็มีระบบสื่อสารทางทหารที่ทันสมัย ติดตั้งภายในยานเกราะล้อยาง เพื่อใช้ในการควบคุมบังคับบัญชาสนามรบ หรือ Battlefield Management System หรือตัวย่อก็คือ บี เอ็ม เอส นั่นเองครับ ทำให้ทหารราบภายในยานเกราะล้อยาง รับทราบสถานการณ์ในการรบที่เหมาะสม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ช่วยในการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบกได้อย่างดียิ่งนั่นเองครับ